สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าจะมาถึงพี่น้องในซีรีส์ของคริสต์มาสจากอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 นะครับซึ่งมีพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับใน การพยากรณ์ถึงพระองค์เนี่ย4พระนามด้วยกัน นะฮะผมอยากจะอ่านนะครับด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านและท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงเมตตาฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชจากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับอิสยาห์เนี่ยนะครับได้พยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์เจ้าในฐานะที่พระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้700 ปีก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะประสูติเนี่ยนะครับ ได้พยากรณ์นามแรกของพระองค์คือที่ปรึกษามหัศจรรย์ คำว่าที่ปรึกษาเนี่ยนะครับคำว่ายาวแอด ยาวแอดเนี่ยหมายถึงว่าให้คำปรึกษาแนะนำประกาศวางแผนนำทางและเป้าหมาย ซึ่งเมื่อพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นั้นหมายความว่าประการที่1เนี่ยนะครับพระองค์เนี่ยทรงเต็มไปด้วยความเข้าใจ จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์และการปรึกษามหัศจรรย์เนี่ยนะครับหมายความว่าคนนั้นจะ ต้องมีคำแนะนำซึ่งเกินความเข้าใจ และแน่นอนว่าอิสยาห์บทที่ 8 ข้อ 29 ได้กล่าวว่าเรื่องนี้มาจากพระเจ้าจอมโยธาด้วยพระองค์อัศจรรย์นักในการปรึกษาและวิเศษในเรื่องปัญญาหมายความว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับเมื่อพระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเข้าใจนะมีตัวอย่างหลายเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่เมื่อคนมีความจำกัดว่าไม่สามารถจะตอบคำถามนั้นได้พระเยซูคริสต์เจ้าตอบได้ทุกเรื่องเช่นเดียวกันขอพระเจ้าประทานปัญญาให้กับเรารู้ว่าพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ปรึกษาพระองค์ครับอันที่1คือพระองค์เต็มไปด้วยความเข้าใจ2พระองค์ทรงเต็มไปด้วยคำแนะนำ นะ คำแนะนำเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ในโยบบท12ข้อ13บอกว่าสติปัญญาฤทธานุภาพอยู่กับพระองค์พระองค์ทรงมีคำแนะนำและความเข้าใจ จากประการที่1เนี่ยเมื่อพระองค์ทรงเต็มด้วยความเข้าใจที่ปรึกษามหัศจรรย์ก็ต้องมีคำแนะนำ จะมีประโยชน์อะไรครับที่มีความเข้าใจแต่ไม่มีคำแนะนำขอบคุณพระเจ้าครับในจุดนี้เราสามารถเลียนแบบพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราเองนั้นเป็นคนที่ขอสติปัญญาจากพระเจ้าพระเจ้าให้ปัญญาให้กับเราสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือควรจะมีคำแนะนำที่ดีให้กับคนอื่นอย่าเป็นคนที่มีแต่ความเข้าใจแต่ไม่มีคำแนะนำ มีผู้ประเภทหนึ่งนะครับคือพวกชอบช่างตำหนิ คนเหล่านี้เนี่ยนะครับตำหนิคนอื่นได้แต่เวลาให้คำแนะนำไม่มีคำแนะนำที่จะให้เราไม่เป็นคนประเภทนั้น ประการที่3นะครับที่ปรึกษามหัศจรรย์หมายถึงเต็มไปด้วยความห่วงใย คำแนะนำของหลายบริษัทก็มีคำแนะนำเพื่อได้ผลประโยชน์แต่พระเจ้าทรงเต็มไปด้วยความห่วงใยเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่นะครับดังนั้นเองพระองค์ทรงให้ความห่วงใยให้คำแนะนำด้วยความห่วงใยเหมือนพ่อแม่ที่สอนลูกนะครับและประการที่4นะครับเต็มไปด้วยความสุภาพ คำปรึกษาที่ตอบอย่างไม่สุภาพหรือไม่ถูกกาลเทศะนั้นน่ากลัวมากในพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่15ข้อ23ได้กล่าวว่าคำตอบจากปากที่เหมาะสมก็เป็นความชื่นบานแก่คนคำเดียวที่ถูกกาละก็ดีจริงๆดังนั้นหมายความว่าพระเจ้านั้น ให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในโลกนี้เมื่อพระองค์ทรงตอบพระองค์ทรงตอบด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ นะครับเต็มไปด้วยความสุภาพคงจะจำเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจะเอาก้อนหินขว้างได้ใช่ไหมครับพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความเข้าใจเต็มไปด้วยคำแนะนำเต็มไปด้วยความห่วงใยเต็มไปด้วยความสุภาพดังนั้นเองนะครับ พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ปรึกษาพระเยซูคริสต์และถ้าเราจะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ขอประทานความเข้าใจให้กับเราขอให้เรามีคำพูดที่แนะนำคนในอย่างถูกต้องขอให้เรามีความห่วงใยในการแนะนำคนอื่นและขอให้เรามีความสุภาพอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นในคำแนะนำ ขอพระเจ้าอวยพรครับ